ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องหาอยู่ฮากินค่ะ ของคุณลุงบุญคำค่ะ มื้อนี้สิมาแกงอ่อมไก่ใส่ฟักหอมค่ะพี่น้อง อันนี้เครื่องเตรียมไว้แล้วค่ะ ก็มีตำข้าวเบือใส่พริกแล้วกันตะไคร้เลยค่ะพี่น้อง มันจั่งสิหอม ฟักหอมค่ะพี่น้อง ไก่ค่ะพี่น้อง นี่เครื่องปรุงค่ะพี่น้อง ค้างหม้อติดแก๊สเลยค่ะพี่น้อง ดำเนินการ ใส่น้ำเล็กน้อยค่ะพี่น้อง ฟ้าวใส่หลาย คั่วไก่ให้มันสุกก่อนค่ะพี่น้อง หม้อเริ่มฮ้อนละ เอาข้าวเบือลงค่ะพี่น้อง ข้าวเบือลงก่อนค่ะ แล้วก็ไก่ลงเลยค่ะพี่น้อง คั่วให้ไก่มันสุกก่อนค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ก็ผงนัว เกลือค่ะ สักหน่อย คั่วซะก่อนค่ะ คั่วให้ไก่มันสุก เราต้องใส่ตะไคร้นำค่ะ คั่ว แกงอ่อม มาคั่วใส่ข้าวเบือมันจะหอมค่ะพี่น้อง จะบ่ให้ทำให้มันคาว ทำให้รสหอม กลิ่นหอม รสหอม คั่วไปโดนๆ เลยค่ะพี่น้อง คั่วจนมันเนื้อไก่มันออกค่ะ ค่ะ ได้ที่แล้วก็ ใกล้สิได้ที่แล้วนี่พี่น้อง เนื้อไก่กำลังอันนั้น งานเข้าแล้วพี่น้อง มันไก่เริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้อง มันไก่เริ่มออกแล้ว นี่ค่ะ เราก็ใส่ฟักเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ฟักเข้าไปคั่วเลย คั่วฟักซะก่อนพี่น้อง มัน กลิ่นฟักเริ่มออกแล้วพี่น้อง หอมแล้วบัดนี้ กลิ่นฟักกับกลิ่นไก่ถืกกัน เริ่มหอมแล้วพี่น้อง แต่แซ่บขนาดพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆ ค่ะ ฟักใกล้สิอันนั้นจักหน่อย ใกล้สิสุกจักหน่อยจั่งเพิ่มน้ำค่ะพี่น้อง นี่ สูตรนี้ไปเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดขายก็ดีค่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่มน้ำเข้าไปเลยค่ะ ต้องใส่หลายปานใดนะคะ ใส่พอดีกับฟักค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ พี่น้อง ฟดได้ที่แล้วพี่น้อง ฟักเริ่มหอมและสุกแล้วค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้อง นัวละ ปรุงรสได้นัวแล้วค่ะ เราก็เพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะ คือใส่ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ให้มันหอม นี่ค่ะพี่น้อง หน้าตาน่าทานค่ะ เฮ็ดกินอยู่บ้านค่ะพี่น้อง ขอบคุณด้วยค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะพี่น้อง คลิปนี้พอส่ำนี้กันนะคะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ